ในอิริยาบถการนั่ง สมาธิ ความตั้งมั่นของจิต จะฝึกในอิริยาบถก็นั่งก็ได้ ยืนก็ได้ เดินก็ได้จึงเรียกว่าเดินจงกรม เวลานอนก็ได้ เพราะสมาธินั้นที่จริง สติกับจิต และ คำภาวนา ต่อเมื่อชำนาญแล้ว คำภาวนาไม่ต้องใช้ก็ได้ มีสติอยู่กับจิต จนเกิดความชำนาญแล้วจึงค่อยใช้ปัญญา สมาธิ ที่จะพูดถึงนี้ เป็นวิธีการเบื้องต้นเพื่ออนุเคราะห์ภิกษุใหม่ ภิกษุเก่าที่เคยชำนาญแล้วก็ปฏิบัติไป สมาธิ เป็นชื่อของธรรมะ ในสิกขา3ข้อ2คือสมาธิสิกขา ผู้ที่บวชมาแล้วในพระศาสนา มีหลักการที่จะต้องศึกษา3ประการ คือ1ศีลสิกขา ศึกษาเรื่องศีล ที่มีมาในพระปาติโมกข์227ข้อ และนอกพระปาติโมกข์ อีกจำนวนหนึ่ง เรียกว่าอภิสมาจาร ส่วนมากจะเป็นระเบียบ มารยาท เป็นสิกขาบทเกี่ยวกับมารยาท เช่นนอนพักกลางวันต้องปิดประตู จะบ้วนน้ำลายลงที่สูงเทน้ำลงที่สูงดูข้างล่างก่อนว่ามีใครอยู่หรือเปล่า ปิดประตูเข้าออกอย่าให้ดังในเมื่อมีผู้อื่นอยู่ กับเก็บกวาดทำบริเวณที่อยู่ของตน ห้องน้ำห้องท่าให้สะอาดเรียบร้อย ส่วนมากเป็นคำสอน มารยาทเป็นอภิสมาจารหรือเป็นวัด ต่างๆของภิกษุ รวมทั้งสองอย่างคือสิกขาบทที่มีมาในพระปาติโมกข์ เรียกว่าภิกขุปาติโมกข์บ้าง เรียกว่าอานาปาติโมกข์บ้าง เป็นอาทิพรหมจริยกาสิกขา คือสิกขาของผู้รักษาความบริสุทธิ์ได้แก่พระสงฆ์ ประกอบกับอภิสมาจาริยกาสิกขา คือมารยาทต่างๆไม่ว่ามารยาทการนุ่งห่ม การ อยู่กุฎีการขบฉัน และอริยบทอื่นๆเป็นต้นดังกล่าวมาแล้ว ท่านสอนให้ศึกษา ให้รู้ให้เข้าใจ และจำเรื่องราวนั้นได้ จะได้มีสติปัญญาประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องและรักษาตัวเอง สิกขาที่สองศึกษาเรื่องสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น แต่คำว่าสมาธิ ในสิกขานี้ หมายถึงฌานด้วย ความสงบ มีชื่อเรียกเป็นสองอย่างคือสงบและเป็นสมาธิ ได้แก่ ความสงบและมีสติ ส่วนฌานการเพ่ง จนจิตเป็นหนึ่งเป็นอันเดียว มีรูปฌานและอรูปฌาน รูปฌานคือปฐมฌาน ฌานที่หนึ่งฌานที่สองสามสี่ ฌานที่หนึ่ง จิตยังมีวิตกคือความตรึก มีวิจารความตรอง แต่มีปิติคือความอิ่มใจ มีความสุขคือความสบายใจและเอกคตาคือมีอารมณ์อันเดียว ต้องชำนาญจึงจะแยกรู้ถ้าหากพูดว่าจิตเป็นฌานใหม่ๆก็รู้รวมกันหมด แต่เมื่อชำนาญแล้วก็จะแยกอารมณ์ออกนี้ออกให้เห็นเป็นห้าได้ ฌานที่สอง ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร คือประณีตขึ้นไวขึ้นนั่นแหละ เหมือนกับว่าคนชำนาญขึ้นบันได คนยังไม่ชำนาญค่อยขึ้นทีละขั้นสองขั้นสามขั้นคนที่แข็งแรงอาจจะกระโดดสองขั้นสามขั้น คนที่ชำนาญแล้ว นึกถึงวิตกวิจารผ่านไปได้เลยถึงปิติสุขอารมณ์เอกคตา ฌานที่สามชำนาญขึ้นไปอีก ปิติความอิ่มใจไม่มีแล้วมีความหนักแน่น มีความนิ่ง มีสุขกับเอกคตา ส่วนฌานที่สี่ ความสุขที่ให้เพลิดเพลินให้สบาย หายไป เหลือเอกคตากับอุเบกขา อุเบกขาคือความวางเฉย วางเฉยในอารมณ์ อุเบกขาในธรรมหมวดอื่นเช่นในโพชฌงค์ ได้แก่อุเบกขาในธรรม ส่วนอุเบกขาในฌานเป็นอุเบกขาในจิต ฌานและสมาธิทั้งสองประการนี้ เป็นเครื่องอบรมใจ ให้เกิดความสงบ ราบคาบจากนิวรณ์ นิวรณ์คือ อกุศลธรรม ที่คอยขวางกั้นจิตไม่ถึงซึ่งความดีได้แก่ความสงบ มีห้าอย่าง ถ้าจิตมีความรักความใคร่ เรียกว่ากามฉันนิวรณ์ ขวางจิตไม่ถึงซึ่งความดีคือสงบ ถ้าจิต มีความคาดแค้นขุ่นเคืองโกรธ โทสะหงุดหงิด เรียกพยาบาท จิตก็ไม่สงบ ถ้าจิตสาม ง่วงเหงาหาวนอนท้อถอยเสื่องซึม เบื่ออิดหนาละอาใจ ไม่ขยัน เรียกถีนมิทะ ขวางจิตไม่ถึงความดี สี่อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน นึกอะไรได้อย่างก็คิดมากไปจนรำคาญ ฟุ้งซ่านและรำคาญ จิตไม่สงบไม่ถึงซึ่งความดีคือสมาธิ ห้าวิจิกิจฉาความวางเฉย วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย สงสัยในพระพุทธเจ้าสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระสงฆ์ สงสัยในการปฏิบัติว่าถูกไม่ถูก ปฏิบัติแล้วทำไมใจจึงยังไม่สงบ ที่จริงคือบางคน ปฏิบัติไม่นานก็สงบ บางคนนานก็ไม่สงบก็เกิดความสงสัยว่าเขาสงบทำไมเราไม่สงบ อันนี้เกี่ยวกับสติปัญญาด้วยบารมีธรรมด้วย ถ้าบารมีธรรมปางก่อนน้อยหรือไม่มี ก็ต้องใช้ฝึกกันนานๆเหมือนกับคนที่ ไม่เคยทำงานอย่างหนึ่งและเมื่อต่อมาทำเขาก็ต้องฝึกกันนานๆ แต่คนที่เคยทำงานมาแล้ว หรือหยุดพักไปนานครั้นเมื่อมาทำใหม่ก็คล่องแคล่วได้ง่าย เขาเรียกว่ามีบารมีในบารมีในปัจจุบัน ความสั่งสมกุศลอกุศล ของสัตว์ทั้งหลายที่ผ่านแล้วพบเล่าพบแล้วพบเล่าต่างกัน เพราะฉะนั้นบางคน ได้ฝึกมามาก ได้สั่งสมกุศลมามากเมื่อปฏิบัติในอารมณ์อันใดก็สงบได้ง่าย เมื่อบุคคลมีการสั่งสมอารมณ์หรือผ่านมาน้อยทางนี้ ครั้นเมื่อมาฝึกเข้าก็ต้องอาจใช้เวลาแต่สามารถสงบได้โดยกันทั้งสิ้นสมาธิคือความสงบ สงบ ความตั้งมั่น ความจิตตั้งมั่นก็คือความสงบ ธรรมดาจิตใจของคนเรา 1 นาทีอาจจะนึกหลายเรื่อง5 นาทียิ่งนึกมากเรื่องกันไปอีก แต่ถ้าจิตเป็นสงบแล้วกี่นาทีก็นึกอยู่แต่เรื่องเดียวคือนึกอยู่แต่พุทโธพุทโธพุทโธ และในที่สุดพุทโธก็หยุดไปมีสติรู้อยู่กับจิต จนเกิดความชำนาญคล่องแคล่วทำให้จิตสงบ อันนี้เรียกว่าสมาธิ จิตเริ่มมีกำลังแล้ว สิกขาที่สาม ได้แก่ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร อะไรชื่อว่าในกองสังขาร คือสรีระร่างกายของคนเหล่านี้ แบ่งเป็นสองส่วนคือรูปส่วนหนึ่งนามส่วนหนึ่ง ทั้งสองอย่างนี้เมื่อแยกออกจากกันก็เป็นห้ากอง กองรูปในแก่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมคือสรีระร่างกาย มีเกสาโลมานะขาทันตาตาโจที่เราสวดกันนั้น คือกองรูป เวทนาคือความสุขใจความทุกข์ใจความไม่สุขไม่ทุกข์ รู้อยู่กับใจ ไม่สามารถจะหยิบ ออกมาเป็นตัวตนให้ผู้อื่นดูได้ อารมณ์นั้นมีอยู่กับใจ นี่กองเวทนา สัญญาความจำได้จำรูปได้จำเสียงได้จำกลิ่นได้จำรสได้จำสัมผัสได้ เช่นพอได้ยินเสียงเพื่อนแต่ไกลๆ ก็จำทันทีว่าเพื่อนนี้คนนั้นชื่อนั้นชื่อนั้นอันนี้เรียกว่าสัญญาสัญญาความจำได้ ไม่ใช่ญาณอย่างรู้ไม่ใช่เป็นสัญญา คือจำได้ สังขารในแก่ความคิดอ่าน คิดดีเป็นสังขารส่วนกุศลได้แก่คิดบวชเรียนคิดศึกษาพระธรรมวินัยคิดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดบำเพ็ญทานศีลภาวนา คิดอุทิศตนเพื่อให้เป็นประโยชน์ เหล่านี้เป็นต้นจัดว่าสังขารส่วนกุศล คิดไปตรงกันข้าม คิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น คิดเพื่อทำร้ายผู้อื่นเป็นต้น คิดในทางอกุศลเป็นสังขารส่วนอกุศล สังขารส่วนบุญคือความคิดส่วนบุญสังขารส่วนบาปคือความคิดส่วนบาป เหล่านี้ชื่อว่าสังขาร สังขารมีหลายชื่อสังขารหมายร่างกายก็มี เขาจึงเรียกกันสั้นๆว่า ถ้าเอ่ยถึงสังขารสอง คืออุปาชินกะสังขารและอนุปาชินกะสังขารหมายถึงสังขารในแก่คนสัตว์และสิ่งของในแก่สังขารคือรูปร่าง ถ้าสังขารในขันธ์ห้า เป็นนามธรรม คือความคิดอ่านดังที่กล่าวมาแล้ว คำว่าสังขารได้ยินขึ้นที่ใด ต้องรู้จักและเข้าใจให้ถูกต้อง คำพูดบางทีเรียกว่าวจีสังขารเพราะแต่ง เพราะถูกแต่ง การนึกคิดเรียกว่ามโนสังขารเพราะนึกคิดปรุงแต่งด้วยประการต่าง บางทีก็เรียกว่าจิตตสังขาร มโนคือลมหายใจเข้าออกลมอัสสาสะปัสสาสะ เป็นเครื่องปรุงแต่งกายให้เป็นไป เป็นกายสังขาร เพราะฉะนั้นคำว่าสังขาร มีมาในสังขารสามสังขารสองสังขารสาม สังขารห้า สังขารห้า กับสังขารสามเป็นนามธรรม เมื่อเวลาฟังธรรมะ ต้องรู้ว่าท่านเทศท่านสอนสังขารบทไหน ต้องเข้าใจถูกต้องไม่ฉะนั้นสับสนก็อาจจะเกิดความไม่เข้าใจ ส่วนในกองที่ห้าคือวิญญาณ คำว่าวิญญาณคือความรับรู้รับทราบ เวลาตาเห็นรูปเกิดความรู้สึกขึ้น เขาเรียกว่าจักขุวิญญาณ หูฟังเสียงเกิดความรู้สึกขึ้นเรียกว่าโสตวิญญาณ จมูกได้กลิ่นเกิดความรู้สึกขึ้นเรียกว่าฆานวิญญาณ ลิ้นได้รับรสเกิดความรู้สึกขึ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ ไปสัมผัสถูกต้องสิ่งหนึ่งสิ่งใด เกิดความรู้สึกขึ้นเรียกกายวิญญาณ ใจนึกคิดเรื่องราวต่างๆเรียกมโนวิญญาณ เพราะฉะนั้น วิญญาณที่จะเกิดขึ้นอาศัยอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจ กระทบกับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตาคู่กับรูปหูคู่กับเสียงจมูกคู่กับกลิ่นลิ้นคู่กับรสกายถูกต้องคู่กับโผฏฐัพพะ ใจคู่กับอารมณ์ คราวใดมากระทบกันก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นความรู้สึกขึ้นนั้นคือเป็นวิญญาณ ต้องรู้ตามความจริงว่าวิญญาณนั้นเกิดมาจากสายไหน สายตาเห็นรูปหรือหูฟังเสียง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นสรุปง่ายๆว่า ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่คงที่ ที่ท่านสอนให้รู้จักรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือแบ่งกายใจออกเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ ก็เพื่อสอนให้รู้ว่า กายนี้มีอาการอย่างนี้มีความเป็นไปอย่างนี้ และความเป็นไปอย่างนี้ของรูปของเวทนาของสังขารของวิญญาณก็ดี แต่ละอย่างละอย่างไม่คงที่คือไม่เที่ยง เป็นอนิจจังไม่ยั่งยืนเป็นอทุวังไม่ตั้งมั่น เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นอทุวังไม่ยั่งยืน เป็นทุกขังสลายไปเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ มีสภาพอย่างนี้เหมือนกันหมดไม่ว่าใคร เพียงแต่ว่าช้าหรือเร็วถ้าใช้ปัญญาพิจารณามากๆจะเห็นชัดตามความเป็นจริงอย่างนี้ เมื่อเห็นชัดตามความเป็นจริงอย่างนี้เห็นอนิจจังแล้วก็หน่ายคลายความติด เห็นทุกขังแล้วก็หน่ายคลายความติดเห็นอนัตตาแล้วก็หน่ายคลายความติดนี่คือการขจัดกิเลสอย่างสูงสุดในพระพุทธศาสนา เพื่อความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นหน้าที่แห่งการศึกษาเบื้องต้นก็คือศึกษาศีลศึกษาสมาธิศึกษาปัญญา ดังตัวอย่างที่กล่าวมาย่อๆนี้ เฉพาะอย่างยิ่ง ปัญญา มีสองประเภท ปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเราเรียนเช่นเราศึกษาเราเรียนตามโรงเรียนตดับตับฟังและอื่นๆดูนู่นเห็นนี่เป็นต้น เป็นโลกิยะปัญญา ส่วนปัญญาที่จะตัดกิเลสละเอียดได้นั้นต้องปัญญาที่เกิดมาจากสายสมาธิ เพราะจิตสว่างจิตสงบแล้วก็เกิดความสว่างความสว่างก็คือปัญญา สมาธิเป็นฐานที่ตั้งของปัญญา ปัญญาเมื่อเกิดแล้วก็ตัดกิเลสชั้นละเอียดได้ ปัญญาสามัญไม่สามารถจะตัดกิเลสอย่างละเอียดได้ คือกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะหรืออนุสัยสัญญชน์ ที่เป็นกิเลสนอนเนื่องอยู่ในสันดาน ปัญญาสามัญไม่สามารถชำระได้ต้องอาศัยปัญญามาจากสายสมาธิคือจิตมีสมาธิก่อน เมื่อมีสมาธิคล่องแคล่วแล้วใช้ปัญญาจะมีปัญญาอีกชั้นหนึ่ง ลึกลงไปละเอียดลงไปฉลาดลงไปคมลงไปชัดลงไปแจ้งลงไป จนรู้ชัดเจนไม่มีอะไรสงสัย ปัญญาชนิดนี้ต้องมาจากสายสมาธิจึงจะตัดกิเลสได้เพราะฉะนั้น ศีลกำจัดกิเลสหยาบสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลางปัญญากำจัดกิเลสทางเอียดแรงยันเอียด พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ศึกษาศีลสมาธิปัญญาและปฏิบัติตามในศีลสมาธิปัญญาศีลต้องปฏิบัติโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นปัญญาจะเกิดต้องฝึกสมาธิ สมาธินี้เป็นหลักสำคัญมากให้จิตใจมีความมั่นคง ให้จิตใจตั้งมั่นให้จิตใจเข้มแข็ง ให้จิตใจอดทนต่อการงานต่างเพราะอำนาจของสมาธิ เพราะมีสมาธิ สติก็มีอยู่ในสมาธิความอดทนเป็นตบะก็มีอยู่ในสมาธิ แล้วก็เป็นผลฟูขึ้นคือปัญญาด้วยสมาธิจึงต้องฝึกมากๆฝึกบ่อยๆ การฝึกสมาธิมีหลายอย่างกัน แต่โดยย่อสองอย่างคือฝึกด้วยการเพ่งจิต เช่นพุทโธพุทโธ จิตเป็นผู้นึกว่าพุทธโธ แล้วก็มีปัญญาเป็นผู้คุมไว้อย่าให้จิตเผลอจากพุทโธ นึกอยู่อย่างนี้ไปนานๆคุมไว้นานๆลืมไปใหม่ก็ตั้งขึ้นใหม่เรียกว่าฝึกทำสมาธิ ฝึกไปจนจิตจะเป็นกลางความสงบก็จะเกิดขึ้นเอง เหมือนกับว่าถ้าคนเราถ้าใครเคยเห็นชาวสวนน้ำตาล เขาทำน้ำตาลเมื่อเขาเคี่ยวน้ำตาลข้นแล้ว เขาก็จะปั่นน้ำตาลหรือคนเอาพายคนน้ำตาล คนไปคนไปนานๆเข้าน้ำตาลก็คนเข้าคนเข้าคนเข้าจนเป็นน้ำตาลก้อน จากน้ำเป็นก้อน เมื่อจากน้ำเป็นก้อนแล้วมันก็ไม่ไหล ฉันใดจิตก็เหมือนกันพุทโธไปพุทโธไปด้วยความมีสติ จิตก็ตรึกอยู่กับอารมณ์อันเดียว คือจิตอยู่กับจิตไม่ฟุ้งซ่านออกไปในภายนอก โดยมีสติคุมอยู่รู้อยู่สงบก็รู้นิ่งก็รู้รู้ได้ตนเองสมาธิ ไม่ใช่ผู้อื่นรู้ให้รู้ได้เฉพาะตัวเองธรรมะของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติแล้วเกิดแล้วรู้ชัดด้วยจิตของตนเอง ปรากฏกับจิตของตนเองก็รู้ด้วยจิตของตนเอง ฝึกสมาธิจึงต้องมีความเพียรมีความพยายามมีสติมั่นคง ฝึกไปให้มากๆอย่าไปเร่งให้ได้เร็วๆไปนึกว่าสงบและเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่าคาดอย่าฝันอย่าลำพึงหรืออย่าประเมินว่าสมาธิต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ต้องสนใจสนใจมีความภาคเพียรอยู่คือให้จิตนึกถึงพุทโธพุทโธ ไว้ในใจ แล้วก็มีสติคุมไว้อย่าเผลอเท่านี้ทำไปนานๆเข้าความสงบเกิดขึ้นก็จะรู้จักเองเห็นเองเข้าใจเอง และธรรมะก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปและต่อไป อยู่ในที่นี้ก็ตามที่อื่นก็ตามผู้ดีก็ตามพึงฝึกสมาธิไว้มากๆไว้บ่อยๆจนลมหายใจความรู้สึกต่างๆของตนเองอยู่กับสมาธิ มีสมาธิ เป็นหลักธรรมะที่สำคัญของจิตตอนนี้ไปพึงตั้งใจฝึกสมาธิ โดยหนึ่งปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง สองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้จิตเกิดปิติ พอปิติเกิดขึ้นก็จะเกิดกำลังใจขจัดนิวรณ์ได้ สามและตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธ หรือหายใจเข้าออกพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ ให้หลายหลายเที่ยวก่อนก็ได้จนโปร่งใจดีแล้วจนเหลือพุทโธไว้อย่างเดียวด้วยความมีสติและคุมไว้อยู่อย่างนี้ฝึกให้อยู่อย่างนี้ ยังไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมาก เพียงแต่ว่าแก้ไขถ้าว่าพุทโธแล้วไม่ค่อยอยู่เลยจิตจะฟุ้งซ่านอยู่เรื่อยก็พยายามหาอุบาย เช่น นึกพุทโธเร็วๆพุทโธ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 ให้เร็วๆบ้างนึกช้าๆบ้าง หายใจเข้ายาวๆบ้างหายใจออกยาวๆบ้างจนฝ่าจะหายฟุ้งซ่าน จิตสงบก็ว่าพุทโธธรรมดาไป เมื่อว่าพุทโธธรรมดาไปจิตปกติไม่ฟุ้งซ่านเรียกว่าจิตเป็นกลางแล้วก็จิตก็สงบเอง เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาคเพียรพยายามปฏิบัติภาวนาพุทโธพุทโธ เพื่อให้จิตของตนสงบ อันเป็นพื้นฐานที่มั่นคงแห่งความดีทั้งปวงพึงปฏิบัติต่อไป